น้องพาว อาบน้ำให้พี่ ตั้งชื่อที่เขาชื่ออะไรดีอะ พาว
พี่กระโตะ
ฮะ
พี่กระโตะ
พี่กระโตะ ตัวโตะตัวผู้หรือตัวเมียเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
พี่กระโตะ อาบน้ำน้องพาวอาบน้ำ อาบน้ำให้ทั่วให้ทั่วให้ถึง เอาทีละฝั่งเนี่ยโอ้หัวเปียกหัวเปียก เอาให้เปียกให้ฉ่ำเลย ไม่รู้จักสระผมเลย พี่ลิกโตะ
พี่กระโตะลงน้ำไปนี้
เอาเห่าเยอะเห่าเยอะเอาน้ำใส่นี่ อ่ะ สระผมให้พี่ลิกโตะด้วย เดี๋ยวเอาสระผมด้วยสระผมสระผม พี่ลิกโตะเอาสระก่อนอย่าเพิ่งเอาน้ำใส่เดี๋ยวเอาสระเอามือถูถู รุ่นนี้เห่าเยอะ เอาแปรงเลยไหม หรือเอามือขยำเอาแปรงพี่ลิกโตะ พี่กโตะ เดี๋ยวน้องพาวไม่เป็นเหาแล้วนะพี่ลิกโตะ น้องพาวไม่มีเหาแล้วนะคะ
พอดีพี่กระโตะมีเหาเนี่ย
ขึ้นทั้งตัวด้วยเนี่ยพี่กลิกโตะ เนี่ยเอามือลูบดีกว่าไม่ต้องเอาแปรงหรอก เนี่ย เอามือลูบเลย เอาเลือกจะแปรงแล้วแต่ตามใจ พี่กลิกโตะ
มีฟองเต็มเลย
อ่ะ เอาน้ำ
พี่กระโตะ
โอ้เดี๋ยวป้าไปรดน้ำต้นไม้พี่ลิโกโตะ เอาให้ทั่วเลย พี่ลิโกโตะ ตั้งชื่อให้แล้วนะต้องดูแลนะ
มีผมให้มันก่อน
เออต้องดูแลสะอาดสะอ้านจากมอมมอมเนี่ย ดู
เอาพี่
หน้าพี่ลิโกโตะ
แล้ว ใครเอาพี่กระโตะมาจากไหนอ่ะ
ไปแสงเอามาเองนี่แหละ
โอ้
นี่เอานี่เอานี่จุ่มนี้ด้วยเนี่ย พี่ลิโกโตะน้องพาวสบายดีบอกแม่ที่ น้องพาว เซโลแม่นะ
น้องพาวพรุ่งนี้น้องพาวจะหายแล้วโอ้
<laughs> พี่ลิโกโตะเอาอาบน้ำดีๆ พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนได้แล้ว แล้วตัวนี้ชื่ออะไรดีเอาตัวนี้ด้วย
ค่ะ ไหน อันนี้ตัวนี้มอมแมม
ชื่ออะไรดีเอาดูหน้ามันดิตั้งชื่อให้หน่อย เป็นเพื่อนเกอกันชื่ออะไร
ชื่อ อะไร
ลิโกโตะอันนี้ลิกตะแล้วกัน
ไม่
เอาตั้งดีงั้นอะ
อลิกะป้า
จำชื่อได้ด้วยตั้งให้แล้วอะตั้งน้องนะ จัดการ